สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาเทสกบกระโดดที่ทำด้วยด้ามแปรงสีฟันและทำด้วยรองเท้าแตะนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ปลานะครับหากนาๆท่านใดอยากจะเห็นปลาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าอยากจะเห็นแอ็คชั่นของกบกระโดดที่ทำจากด้ามแปรงสีฟันและทำจากรองเท้าแตะก็ขอให้ดูให้จบนะครับ เรื่องของเรื่องคือเพิ่งตีไปได้ไม่กี่ไม้นะครับเบ็ดก็หักนะครับหนำซ้ำยังเอากบกระโดด2ตัวนี้มาถ่ายรูปนะครับก็กลายเป็นรูปสุดท้ายนะครับมัวแต่พะวงกับเบ็ดหักก็ลืมกบกระโดด2ตัวนี้วางไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทางคลอง10นะครับถ้าใครไปก็ไปเก็บเอาได้เลยนะครับต้องขอโทษพี่โสพลด้วยนะครับที่ขอไว้นะครับถ้าผมผ่านไปถ้ายังไม่มีใครเก็บไปผมจะเก็บไปให้พี่นะครับผม
ไม่รู้น้ำใหม่และน้ำเก่าแต่ว่ามันมี เขาทำนาอยู่นะครับ
ตัวนี้ก็เป็น slow motion ของแอ็คชั่นกบกระโดด ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับหรือกบกระโดดที่ทำด้วยด้ามแปรงสีฟันนะครับหากพี่ๆเพื่อนๆนาๆท่านใดยังไม่ได้ดูวิธีการทำนะครับ ผมจะแปะลิงก์คลิปไว้ท้ายคลิปนี้นะครับถ้าดูคลิปนี้จบก็ ให้แตะเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ
นี่นะครับ แอ็คชั่นเหยื่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆพอดีคันเบ็ดหักครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะลองแอ็คชั่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำด้วยด้ามแปรงสีฟันนะครับส่วนตัวนี้ทำด้วยรองเท้าแตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอ็คชั่นตัวนี้นะครับ แล้วผมต่อคันเบ็ดนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ดูแอ็คชั่นกัน พอดีไปติดกิ่งไม้นะครับว่าจะตกยาวๆให้ได้ปลาสักหน่อยก็คงไม่ได้แล้วครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยหักซะละ <laughs> เดี๋ยวมาดูแอ็คชั่น ที่ทำจากรองเท้าแตะนะครับ ก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ละ นี่ครับที่ทำจากรองเท้าแตะมันจะแบบ โอ้น้ำกระจายดีนะครับเพราะว่ามันจะตัวใหญ่กว่านะครับ
อันนี้เป็น slow motion ของกบกระโดดที่ทำจากรองเท้าแตะนะครับหากพี่ๆเพื่อนๆนาๆท่านใดที่ยังไม่ดูวิธีทำ กบกระโดดจากรองเท้าแตะนะครับผมจะ แปะลิงก์คลิปไว้ท้ายคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้จบแล้วสามารถแตะเข้าไปดูต่อได้เลยครับ
นี่ครับตอนนี้น้ำกระจายมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบ็ดหักเรียบร้อยครับ โอเค แต่น้อยก็ได้เทสให้ดูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปเทสกบกระโดด ที่ทำด้วยด้ามแปรงสีฟันแล้วก็ด้วยรองเท้าแตะนะครับ นาๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ แต่อย่าทำเบ็ดหักเหมือนผมนะครับ ฝากอ่านข้อคิดท้ายคลิปด้วยครับผม สวัสดีครับ
One, two, three, come on!